เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ แต่ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ ที่เที่ยวชิคๆแห่งใหม่ ที่ บ้านปางสวรรค์ตำบลคอกควาย อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ น้ำไหลมาเอ่อล้น มีม่านน้ำตกขนาดเล็กดูสวยงามมากๆเลย แล้วด้านข้างๆรอบๆก็มีภูเขาและทุ่งหญ้าสีเขียวชอุ่มล้อมเป็นฉากหลัง สวยงามมาก นะครับ ตอนที่ น้ำตก ไหลลงมาที่ปางกั้นน้ำเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ไปยืนถ่ายรูปตรงกลาง โอ้โหแบบสุดยอดจริงๆ แต่งตัวเก๋ๆสวยๆไปถ่าย ต้องไปเลยนะ ถ้าไม่ไปอ่ะถือว่าเอาเลยล่ะ เพราะฉะนั้น ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่จะหมดฝนอยู่แล้ว รีบๆไปก่อนที่จะ หมด ฝน แล้วก็จะไม่มีม่านน้ำตกให้ถ่ายรูปกัน ดังนั้นช่วงนี้ก็สามารถไปกันได้ รีบๆเลยนะครับ แล้วจะ เห็นว่ามันโอ้ยสุดสุดโรแมนติกสุดยอดจริงๆ แค่อุทัยธานีเท่านี้ ไปกันนะครับ